สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามในเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามก็ถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ เราแนะนำว่าควรจะลองไปเที่ยวเพราะว่าไปง่ายอยู่ไม่ไกลจากประเทศไทย นั่งเครื่องบินก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ แถมที่เวียดนามเนี่ยค่าครองชีพถูกมากๆ ค่าเดินทางภายในประเทศแล้วก็ค่าที่พักหรือว่าค่าอาหารเนี่ยถือว่ายังถูกอยู่นะครับ วัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างก็ใกล้เคียงกับคนไทยมาก ๆ เลย แทบจะไม่ต้องปรับตัวหรือเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เลย และที่สำคัญนะครับฟรีวีซ่าด้วยเข้าตม.ง่ายมาก ๆ แทบจะไม่ถามอะไรเลย เรามาเริ่มจากการนั่งรถบัสเข้าสู่ตัวเมืองกันก่อนเลย ครั้งนี้เรานั่งรถบัสไปนะครับ เพราะว่าถูกมาก ๆ 20-30 กว่าบาทเอง ไปได้หลายสายเลยนะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปคุยกับพนักงานที่จุดขายตั๋วก่อนขึ้นรถว่าจะไปที่ไหน และเดี๋ยวเขาก็จะบอกเองนะครับว่าให้ไปขึ้นที่สายไหน ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเข้าเมืองเนี่ยที่สายที่ดังๆนะครับ ก็จะมีสาย 152 กับ 109 ที่คนเขาชอบขึ้นกันเยอะๆ เราก็มาลงที่ย่าน District 1 ย่านนี้นักท่องเที่ยวจะมาพักกันเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นย่านที่อยู่ในใจกลางเมือง แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารเยอะมากๆนะครับ ใช้ชีวิตค่อนข้างสะดวกเลยทั้งกลางวันและกลางคืน แหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในแถวๆย่านนี้ ที่แรกที่เราจะไปก็คือถนนคนเดินบุญเวียน เป็นถนนคนเดินในยามค่ำคืนที่อยู่ในใจกลางเมืองโฮจิมินห์ มีร้านอาหารผับบาร์นะครับอยู่ตลอดสองข้างทางเลย แล้วก็มีร้านขายของที่ระลึกร้านอาหารนะครับ แถวๆนี้เนี่ยก็จะคึกคักมากโดยเฉพาะช่วงกลางคืน สายปาร์ตี้น่าจะชอบนะครับ feel คล้ายๆกับแบบว่าถนนข้าวสารที่ประเทศไทยเลย แสงสีเสียงในยามค่ำคืนถือว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว ที่ถนนคนเดินแห่งนี้นะครับ คนเยอะมากๆแออัดเบียดเสียดกันนิดนึง ถ้าใครเดินในย่านนี้เนี่ยก็ให้ระวังของมีค่ากันไว้ด้วยนะครับ พวกกระเป๋าตังค์หรือว่ามือถือเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถูกล้วงกระเป๋าที่นี่หลายคนเหมือนกันนะ มีร้านนั่งดื่มให้เลือกค่อนข้างหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นผับที่เปิดเพลง EDM สำหรับสายแดนซ์หรือว่าร้านนั่งชิลฟังเพลงเบาๆ ชมบรรยากาศก็มีนะครับ หรือใครเนี่ยที่ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย ย่านนี้ก็มีร้านอาหารต่างๆ ให้เลือกมากมายนะครับ สามารถเลือกนั่งตามที่ตัวเองชอบได้เลย เช้าวันต่อมาเราจะพาไปกินร้านอาหารบันหมี่เจ้าดัง อยู่แถวแถวย่าน District 1 ซึ่งก็คือร้านบันหมี่เจ้า เปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนไปถึงบ่ายโมงครึ่ง เป็นร้านอาหารเล็กๆ สไตล์ homey น่ารักมากเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีที่นั่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามาที่นี่เราจะได้สัมผัสถึงความเป็นเวียดนามแบบบ้านๆแท้ๆ และรสชาติอาหารแบบต้นตำรับสูตรของคนเวียดนามเลย วัฒนธรรมการกินของคนเวียดนามส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งโต๊ะเก้าอี้แบบเตี้ยๆกันนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะสั่งบั๋นหมี่ที่เป็น recommend ของร้านเลย หน้าตาเนี่ยก็จะดูคล้ายๆกับไข่กระทะของบ้านเราเลย แต่จะแตกต่างกันตรงที่พวกเครื่องนะครับ ก็ของเวียดนามเนี่ยเขาก็จะใส่พวกไข่แฮมไส้กรอกหมูยอนะครับ หมูสับแล้วก็จะมีตับบดด้วย แล้วก็มีชีสด้วยพอกินรวมๆกันเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็วัฒนธรรมการกินของเขานะครับ เขาก็จะกินกับขนมปังควบคู่กันไปด้วย หลังจากที่กินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันต่อที่ Ho Chi Minh City Museum of Fine Art เปิดให้เข้าชมทุกวันเริ่มตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนไปถึง 5 โมงเย็น ที่นี่จะต้องเสียค่าเข้าชมด้วย ราคาอยู่ที่ 30,000 ดองเท่านั้นเอง ถูกมากๆเลย ที่นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะของเมืองโฮจิมินห์ก็จะเป็นที่รวบรวมผลงานศิลปะและวัตถุโบราณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามพระพุทธรูปภาพเขียนไม้เงินกระเบื้องต่างๆนะครับ มีครบเลยเราก็สามารถเดินชมกันได้ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 อาคารด้วยกันมีสีเหลืองสดใส ถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ 20 เป็นอาคารที่ผสมผสานการออกแบบจากสถาปนิกชาวฝรั่งเศสและสถาปนิกชาวเวียดนามร่วมกันออกแบบ หอศิลป์โฮจิมินห์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอันดับหนึ่งของเวียดนาม มีการอนุรักษ์ศิลปกรรมเวียดนามตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนมาถึงยุคปัจจุบันเลย มีศิลปะให้ดูหลากหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นรูปวาดหรือว่าประติมากรรมและก็อื่นๆอีกหลากหลาย ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้มีการจัดเก็บผลงานศิลปะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าชิ้น ก็จะสามารถเข้าชมได้ทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน ที่ชั้นแรกส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพวกรูปวาดนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่พอขึ้นไปชั้น 2 และชั้น 3 เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นศิลปะแขนงอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมนะครับ ปูนปั้นหรือว่าแบบพวกศิลปะโลหะต่างๆนะครับ ในบางโซนเนี่ยก็จะมีการเล่าถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของโฮจิมินห์ด้วย ที่แห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งที่เอาไว้ชมผลงานศิลปะหรือว่าเอาไว้ศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งถ่ายรูปยอดฮิตของหนุ่มสาวชาวโฮจิมินห์ด้วยเช่นกัน เพราะว่าสถาปัตยกรรมของที่นี่นะครับมีความสวยงามในสไตล์แบบยุโรป คนก็เลยแห่มาถ่ายรูปในนี้ ถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ่ายจริงจังด้วยบางคนเนี่ยมีช่างกล้องมีช่างไฟมาเลยนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยถึงกับว่าเช่าชุดประจำชาติของชาวเวียดนามเนี่ยมาใส่ถ่ายรูปกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปนั่งพักที่คาเฟ่กันก่อนนะครับ ร้านที่จะไปเนี่ยก็คือแรงแรงคอฟฟี่เป็นร้านลับที่หาทางเข้ายากมากๆ เดินผ่านหลายรอบกว่าจะเจอ เพราะร้านอยู่ที่ชั้น 2 แล้วก็ต้องเข้าตอกเล็กๆมาก่อนนะครับ กว่าจะถึง ทางเข้าของร้านที่เป็นบันไดขึ้นไปยังชั้น 2 ที่ร้านก็จะอยู่ใกล้ๆกับตึก Bitexco Financial Tower เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนไปถึง 4 ทุ่ม ขอบอกเลยว่าคาเฟ่ที่โฮจิมินห์เนี่ยชิคไม่แพ้ที่เกาหลีหรือว่าที่ไทยเลยนะครับ ชอบการตกแต่งของร้านนี้มากเพราะว่าเป็นการตกแต่งสไตล์ modern loft ที่ผสมผสานความเก่าของตึกนะครับ แต่ว่าใส่ความเป็น detail และเฟอร์นิเจอร์ที่มีความเป็น modern เข้าไป ที่นี่ก็จะมีบริการพวกเครื่องดื่มชากาแฟนะครับ แล้วก็มีพวกของหวานของว่างเบเกอรี่ต่างๆ ราคาก็กลางๆนะครับ อย่างเช่นพวกราคากาแฟเนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ 120 กว่าบาท ใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆให้ถ่ายเยอะมาก ที่ต่อมาเราจะพาไปชมวิวเมืองโฮจิมินห์แบบ 360 องศา ที่ไส้ง่อนสกายเด็กก็จะอยู่ตึกเดียวกันกับ Bitexco Financial Tower เปิดให้เข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงครึ่งจนไปถึง 3 ทุ่มครึ่ง ต้องเสียค่าเข้าชมนะครับ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 290 บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆเลยนะครับ คุ้มค่ากับการขึ้นไปดูมาก ที่ตึกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดของเมืองโฮจิมินห์เลย นอกจากจะสามารถชมวิวเมืองโฮจิมินห์แบบ 360 องศาแล้ว ยังมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเมืองโฮจิมินห์ผ่านหน้าจอแสดงข้อมูลแบบสัมผัส แถมยังมีกล้องส่องทางไกลให้นักท่องเที่ยวได้ชมเมืองในระยะไกลๆอีกด้วย เมื่อเดินตามทางไปเรื่อยๆ เราก็เจอโซนโซนหนึ่งนะครับ ที่เขาจะจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับชุดประจำชาติของชาวเวียดนาม มีหลากหลายชุดให้เราดูนะครับ ดูไปก็เพลินตาดีนะครับ สวยงามมากๆเลย แล้ววันที่เราไปนะครับ เขาก็มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับศิลปะที่ทำจากไม้ไผ่ แล้วก็บนชั้นนี้นะครับยังมีจุดขายของที่ระลึกนะครับ ใครที่อยากได้ของที่ระลึกติดไม้ติดมือเนี่ยสามารถช้อปปิ้งที่ชั้นนี้ได้เลยนะครับ เดินไปต่อไม่ไกลมากจากไส้ง่อนสกายเด็กนะครับ ก็จะไปเจอกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ถูกใจวัยรุ่นมากๆ ที่ใครมาเนี่ยจะต้องแวะไปชม นั่นก็คือ The Cafe Apartment นั่นเอง ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์เก่านะครับ ที่เขาเปิดร้านคาเฟ่หลาย ๆ ร้านภายในตึกนี้ ชอบร้านไหนก็เลือกเข้าไปได้เลย ตรงถนนเส้นหน้าตึก The Cafe Apartment นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นถนนที่สามารถเดินเล่นได้ยาวๆเลย เพราะว่าตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนลานกว้างๆ จะมีความเป็นเหมือนคล้ายๆ กับที่สาธารณะที่สามารถเดินเล่นชมเมืองยาวๆ ชิลๆได้เลย เพราะว่ารอบๆนี้นะครับจะมีสถานที่ราชการสำคัญๆแล้วก็ตึกสวยๆเนี่ยตั้งอยู่รอบๆ แถมตรงนี้นะครับตรงสองข้างทางนี้เนี่ยก็จะมีร้านค้าต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าแฟชั่นแบรนด์เนม ร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ สามารถเดินเล่นหรือว่าจะนั่งพักผ่อนได้เลยยาวๆ ชิลมากๆ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้กันครับว่าสถาปัตยกรรมรอบๆ ตรงนี้เนี่ยมีความสวยงามมาก มีความเป็นยุโรปมากๆเลย ไปชมกันเลย เดินไปต่อไม่ไกลมากนักก็จะเจอกับโฮจิมินห์ซิตี้มิวเซียมถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากยุโรป ที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นระหว่างปีค.ศ. 1885 ถึง 1890 ออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส ที่นี่ก็จะเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนไปถึง 5 โมงเย็น แต่ว่าจะต้องเสียค่าเข้าชม ราคาอยู่ที่ 30,000 ดองเท่านั้นเอง ถือว่าถูกมากๆเลยภายในโฮจิมินห์ซิตี้มิวเซียมก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมืองโฮจิมินห์ และจะมีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการล่าอาณานิคมของชาวตะวันตกในเวียดนาม การก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม การต่อต้านฝรั่งเศสและอเมริกา รวมไปถึงการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนายโฮจิมินห์ด้วย ซึ่งมีความสำคัญเกี่ยวกับเมืองโฮจิมินห์ น่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับใครที่ชอบศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามโลก โดยเฉพาะสงครามเวียดนามเนี่ยที่นี่เขามีบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ แถมยังมีอุปกรณ์หรือว่าของเครื่องใช้ต่างๆในยุคนั้นๆ รวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ให้มาที่นี่ได้เลย รับรองได้ความรู้เกี่ยวกับสงครามในเวียดนามเยอะพอสมควร เดินต่อไปเรื่อยๆอีกหน่อยไม่ไกลมากนักก็จะเจอกับไซ่ง่อนเซ็นเตอร์โพสต์ออฟฟิศที่แห่งนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับก็จะแวะมาถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามโดดเด่นและสะดุดตา แถมยังมีห้องโถงในตัวอาคารนะครับที่มีความโค้งมนอย่างสวยงาม แถมพื้นเนี่ยก็ได้ถูกปูด้วยกระเบื้องที่มีสีสันและลวดลายที่สวยงามเช่นกันบนกำแพงด้านหนึ่งนะครับก็จะมีการวาดรูปแผนที่ที่ถูกระบายสีด้วยมือที่มีความละเอียดปราณีตและสวยงาม ลองไปชมบรรยากาศและความสวยงามภายในตัวอาคารกันเลยครับ ที่ภายในตัวอาคารก็จะมีร้านขายของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ตรงที่ใกล้ๆกับทางฝั่งซ้ายและทางฝั่งขวาตรงบริเวณประตูทางเข้าก็จะมีสินค้าให้เลือกอย่างหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าพวงกุญแจแม่เหล็กสมุดโน้ตหรือว่าโปสการ์ดนะครับ ของส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของที่ระลึกของเวียดนามที่จะซื้อฝากกลับไปให้คนอื่นได้ เดินไปทางซ้ายนิดนึงข้างๆ Post Office นะครับ ติดๆกันเลยก็จะมีถนนเส้นหนึ่ง เขาก็จะเรียกว่า Ho Chi Minh City Book Street ก็จะเหมือนกับตลาดนัดถนนคนเดินที่จะเน้นร้านหนังสือซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีร้านหนังสือให้เลือกเยอะมาก มีทั้งหนังสือลดราคา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหนังสือภาษาเวียดนาม หนังสือภาษาอังกฤษก็มีบ้างนะครับ บางร้านแต่ว่าก็จะมีไม่เยอะเท่าหนังสือเวียดนามนอกจากนั้นนะครับ แถวๆนั้นก็จะมีคาเฟ่ให้เราเลือกนั่งเหมือนกัน ใครที่อยากนั่งพักผ่อนพักขานะครับ ก็มากินน้ำที่บริเวณแถวๆนี้ได้เหมือนกัน พอตกเย็นเราก็พาไปดูที่โบสถ์ทันดิน หรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าโบสถ์สีชมพู เนื่องจากตัวอาคารนะครับ เขาจะทาด้วยสีชมพูสีสันสวยงาม และที่นี่นะครับมีความเก่าแก่มานานถึง100กว่าปีเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองโฮจิมินห์เลยก็ว่าได้ ที่โบสถ์แห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในปีคศ 1876 ซึ่งเป็นช่วงที่ฝรั่งเศสนะครับกำลังปกครองเวียดนามอยู่ โบสถ์แห่งนี้นะครับจึงได้อิทธิพลในการสร้างโบสถ์มาจากทางยุโรปแบบเต็มๆ และยังเป็นโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโฮจิมินห์เลยนะครับ นอกจากจะเป็นที่ที่เอาไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้ว ที่โบสถ์แห่งนี้ก็ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เนื่องจากเป็นโบสถ์ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม นักท่องเที่ยวจึงชอบเข้ามาถ่ายรูปกันในโบสถ์แห่งนี้ โดยสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ของโบสถ์แห่งนี้ก็จะเป็นแบบนีโอโรมาเนส ในช่วงที่เราไปนะครับเป็นช่วงปีใหม่ ซึ่งทางโบสถ์เนี่ยเขาก็ได้มีการตกแต่งแบบคริสต์มาสภายในโบสถ์นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ยามค่ำคืนเนี่ยก็จะมีแสงสีนะครับ ไฟที่สวยงามรวมไปถึงการตกแต่งถ้ำคริสต์มาสของชาวคริสต์ด้วยนะครับ เช้าวันต่อมาขอเริ่มต้นที่ร้านไมสันมารุ เป็นร้านคาเฟ่ที่เน้นการขายช็อกโกแลต เพราะว่าที่ร้านนี้นะครับเขามีชื่อเสียงโด่งดังในการทำช็อกโกแลตเป็นอย่างมาก มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับช็อกโกแลตให้เลือกอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตหรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตที่เป็นแท่งๆนะครับ ที่ร้านเนี่ยเขาทำแพ็กเกจได้ค่อนข้างออกมาสวยงามแล้วก็น่ารักมากเลย สามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากให้กับคนทางบ้านได้เลยนะครับ สามารถเลือกช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆแต่ละชิ้นนะครับ เป็นแต่ละรสชาติเนี่ย แล้วก็เอามาแพ็ครวมกันเป็นกล่องเดียวเป็นกล่องของตัวเองได้เลย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีพวกเบเกอรี่หรือว่าพวกแบบเป็นคุกกี้นะครับที่ส่วนมากเนี่ยก็จะผสมวัตถุดิบที่เป็นช็อกโกแลตด้วยก็อร่อยมากๆเลยนะครับ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย ไปต่อกันที่ไส้ง่อนซู เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลาตี 5จนไปถึง 6 โมงครึ่ง ก็จะต้องเสียค่าเข้าชมนะครับ ค่าเข้าชมเพียงแค่ 60,000 ดองเท่านั้นเอง ที่นี่ถือว่าเป็นสวนสัตว์และสวนพฤกษศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามเลยก็ว่าได้ เปิดให้เข้าชมมาตั้งแต่สมัยปี พ.ศ. 2412 ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นสวนสัตว์ที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ เพราะว่าเขาเปิดติดต่อกันมายาวนานมากๆที่สวนสัตว์แห่งนี้นะครับ มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็นก รวมกว่า100ชนิดตลอดจนกล้วยไม้และไม้ประดับมากมาย ที่สวนสัตว์แห่งนี้นะครับ ก็เลยได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของสวนสัตว์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ส่วนที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เวียดนาม อยู่ติดๆกับไส้ง่อนซูเลยนะครับ เปิดให้เข้าชมได้ทุกวัน แต่ว่าเขาเนี่ยจะแบ่งเปิดเป็น 2 รอบด้วยกัน ในรอบเช้านะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนไปถึง 11 โมงครึ่ง ส่วนรอบบ่ายนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงจนไปถึง 5 โมงเย็น ถ้าจะเข้าไปชมนะครับ ต้องเสียค่าเข้าชมนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเพียงแค่ 30,000 ดองเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าถูกมากๆ ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีนะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศเวียดนามมากขึ้น แถมยังมีวัตถุโบราณที่สามารถหาชมได้ยากและมีความสวยงามให้เราได้เห็นแบบของจริงอีกด้วย มีให้ดูทั้งศิลปะนะครับ เครื่องดนตรี เครื่องแต่งกาย เทวรูปต่างๆ รวมไปถึงของใช้ของทหารในสมัยก่อนๆอีกด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับ ที่นี่ก็ยังมีข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นบ้านของชาวเวียดนามอีกด้วยนะครับ เรารู้สึกว่าที่นี่เนี่ยได้ข้อมูลครบถ้วนมากๆเลยนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เรารู้สึกว่าดีที่สุดที่เรามาในเวียดนาม ต่อมาเราก็จะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ตลาดที่มีความเก่าแก่แล้วก็มีขนาดใหญ่อยู่ใจกลางเมืองโฮจิมินห์ ซึ่งนั่นก็คือเบนถังมาร์เก็ตก็จะเป็นแหล่งขายเสื้อผ้าขายของที่ระลึกรวมไปถึงของฝากและอาหารต่างๆนะครับ แล้วว่า feel เดียวกันกับตลาดนัดสวนจตุจักรที่บ้านเราเลย แต่ว่าเล็กกว่านะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมากันนะครับ เพราะว่าราคาของที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนัก แต่ขอแนะนำเลยว่าเวลาใครที่จะมาซื้อของในนี้เนี่ยให้ลองต่อราคาไว้เยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งไปซื้อราคาที่เขาบอกตั้งแต่แรกเพราะว่ามันจะลดได้อีกหลังจากที่เราเดินสำรวจครบ1รอบแล้วนะครับ ก็รู้สึกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยมีขายเกือบทุกอย่างจริงๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกของฝากนะครับ ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้านะครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะ พวกแบบร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่มของกินก็มีนะครับ feel เดียวกันกับตลาดอตก.ผสมกับสวนจตุจักรบ้านเราเลยนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับ ในบางมุมเนี่ยก็รู้สึกว่าเดินแบบแออัดกันมากๆเลย ให้ระวังของมีค่าด้วยนะครับ พวกแบบกระเป๋าสตางค์มือถือนะครับ ระหว่างเดินช้อปปิ้งเนี่ยก็ให้ระวังแบบพวกโจรล้วงกระเป๋าด้วยนะครับ หรือใครที่ชอบช้อปปิ้งนะครับ พวกของแบรนด์เนมในห้างเนี่ยเราก็มีห้างแนะนำเพื่อนๆเหมือนกัน ห้างแรกนะครับก็คือ Vincom Center นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกแบบแบรนด์ระดับกลางๆทั่วๆไปเหมือนกับแบรนด์ในประเทศไทยเลยนะครับ ก็สามารถเดินเล่นนะครับ เดินซื้อของช้อปปิ้งภายในนี้ได้เลยแบบเปิดแอร์เย็นสบายๆนะครับ แล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยของเซลล์เยอะเหมือนกันนะ อันนี้เรามาช่วงแบบประมาณเดือนธันวานะครับ คือแบบเซลล์หนักมาก เซลล์เกือบทุกร้านเลยอะ ซึ่งพื้นที่บริเวณรอบๆห้างแห่งนี้นะครับมันก็เป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับถนนช้อปปิ้งเนอะเมื่อเราออกไปจากนอกห้างเนี่ยก็จะเจอแบบห้างอื่นๆแล้วก็มีแบรนด์ร้านค้าอื่นๆนะครับเปิดเรียงรายตามท้องถนนเลยก็สามารถเดินเล่นตามริมถนนเส้นนี้ได้เลยนะครับคือแบบช้อปปิ้งได้เลยกันยาวๆอีกห้างหนึ่งที่เราแนะนำนะครับนั่นก็คือไซ่ง่อนเซ็นเตอร์เป็นอีกหนึ่งห้างที่อยู่ในย่านใจกลางเมืองมีพวกแบบแบรนด์เนมต่างๆให้เราเลือกซื้อมากมายนะครับแล้วก็มีพวกร้านอาหารนะครับแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ด้านล่างด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็แนะนำนะครับใครที่หาซื้อของฝากนะครับหรือว่าช้อปปิ้งพวกแบรนด์เนมเนี่ยก็มาที่นี่อีกที่หนึ่งได้เหมือนกันนะครับ คืนนี้เราจะพามานั่งชิลที่แบสดังวอฟพาร์คเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ติดริมแม่น้ำไส้ง่อนในเมืองโฮจิมินห์บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตึกรอบๆบริเวณนี้เนี่ยก็สวยงามเพราะว่าเป็นตึกที่แบบยังคงความเป็นแบบสถาปัตยกรรมแบบยุโรปแถมมองไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเห็นวิวของแม่น้ำไส้ง่อนสามารถนั่งเล่นชิลๆรับลมชมวิวติดแม่น้ำตรงนี้ชิลๆกันได้เลย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้พาเที่ยวในเวียดนามที่เมืองโฮจิมินห์ส่วนคลิปหน้านะครับจะพาไปเที่ยวที่ประเทศไหนหรือว่าที่ไหนเนี่ยฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับหรือหากใครที่ต้องการจะดูรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆสามารถเข้าไปอ่านได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยวหรือว่าหากใครที่ต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับก็เข้าไปดูได้เลยใน IG เต้_ธนิต